พระอริยเจ้าสมัยก่อนๆเมื่อท่านเจ็บไข้ได้ป่วยจริงๆหนักๆเข้านี่กลายเป็นเวลานาทีทองของท่าน ท่านไม่ได้สนใจกับอยู่กับยาดองมีก็กิน ไม่มีก็จะรีบเอาความเจ็บไข้ได้ป่วยนี้แหละมาเป็นเครื่องมือที่จะศึกษาเพื่อจะออกจาก อาสวะที่มันดองมานานให้มันสิ้นไปณผ่านหั่งอสุกาอาสุง ชีวิตานังปริขาเรเพสเสจะอัฏฐปัจเจเยณผ่านหังอสุกาอาสุงยะถาเตอาสวัคคเยมันบอก ยามเจ็บไข้ได้ป่วยก็ไม่ขวนขวาย หาอยู่ยาจนเกินกว่าการขวนขวายความสิ้นไปแห่งอาสวะ คำพูดนี้ไม่ได้หมายความว่าไข่บ่กินยาเด้ กินถ้ามันมี ฉีดถ้าเขามาจะฉีด แต่ลึกลงไปนั้นจะอาศัยช่วงที่มันเจ็บมันไข้มันใกล้จะตายนี่แสวงหาความสิ้นไปแห่งอาสวะยิ่งกว่าจะไปหายา เพราะฉะนั้นหลวงปู่ของเรานั่น เวลาท่านจะตายฉันข้าวก็ฉันอยู่ ฉันข้าวอิ่มปั๊บ ผมเกิดวันศุกร์เราว่าเดือนเจียงเราว่าเดือนเจียงเดือนโบราณได เดือนอ้าย เดือนยี่ บางครั้งก็ว่าเดือนเจียงเดือนยี ก็หมายความว่าเดือนที่หนึ่ง ผมเกิดวันศุกร์เดือนเจียง ปีนี้เนี่ยมันครบ เจ็ดรอบแล้วแล้วว่ามันหลายโพดแล้วเอาแล้วเนาะ ผมเบิ่งมันอยู่เดี๋ยวนี้ ผมคุ้มมันอยู่เดี๋ยวนี้ ผมพร้อมแล้วผมเตรียมแล้ว ถ้าผมเป็นจังสันจังซี่อย่าเอาไปโรงพยาบาลเด้อ มันสิเบิดไปมันสิห่วงไปคือหมากไม้ คือผลไม้ที่มันสุกงอมมันจะร่วงหล่นไปอย่าเอาไปโรงพยาบาลนะ หลวงปู่พัดนี่นั่งห่มผ้าจุลูอยู่นี่ แคมเสาไฟฟ้านี่ ม่อนเอาอีกรอบหนึ่งปูว่าสั่นหลานเพิ่น เฮ้ยมันหนักเว้ยแล้ววะ สำนีกับพ่อแห้งแล้วล่ะวะจะให้อยู่ยังดด นี่ไม่ขวนขวายหายา จึงบอกว่าชีวิตานังปริขาเรเพสัชเชจะอัฏฐปัจเจเยนะพานหังอสุกาอาสุงยถาเตอสวัคคเย ยามเจ็บไข้ได้ป่วยไม่ขวนขวายหาอยู่ยาอันเป็นบริขารแห่งชีวิตมากนักเกินกว่าที่จะขวนขวาย กระทำความสิ้นไปแห่งอาสวะกิเลส พอพูดจบหลวงปู่เดินขึ้นข้างบน เก็บพับผ้าสบงผ้าจีวรสังฆาเก็บบาตรเก็บ หนังสือหนังหาถอดแว่นตาถอดหูหนวกหู เครื่องฟังหูทิพออกภาพอย่างเดียวโอ้ยบ่ได้ไปเมียนให้เราจักอัน รองเท้าก็เอาไว้ ผ้าเช็ดมือเช็ดปากโยมมาถวายนาฬิกาเก่าล้างๆก็เก็บพับเป็นระเบียบวางไว้ เขียนหนังสือแบบนี้ ที่สิ้นสุดแห่งกายคือสิ้นลมหายใจที่สิ้นสุดแห่งใจคือความไม่มีตัวเราของเรา อาตมากำลังจะให้เขาสกัด เป็นหิน เอาลายมือของหลวงปู่เลยให้เป็นหิน จะเอาไปประดับในพระพุทธรูปหลวงพ่อสิลังคธรรมราชนี่ ใต้ฐานนี่เจาะ เจาะรูไว้ต้องตั้งใจจะเอาอัฐิหลวงปู่ไว้ตรงนี้ แต่มันเอาขึ้นตรงโน้นไม่ได้รถเคนมันคันเล็กก็เลยเอามาให้พวกเรากราบซะก่อน วันดีคืนดียิ่งย้ายขึ้นไปโน่น แต่มีหลายคนมาเสนอบอกว่าอยู่นี่ดีแล้วอย่าเอาไปผุนเทินว่าซั่น ย่านแพ้มูอยู่เดี๋ยวนี้มันหลายคนมาบอกโหดไหม รถซอยกันเถียงกันขึ้นข้อข้อคนเดียวละเนี่ยก็ได้ พระพุทธเจ้าท่านให้แพ้นะถ้ามันมากเกิน อัฏฐจินตาวสานุคาท่านว่า ยอม ผ่อนผันสั้นยาวตามแนวความคิด ของตนเองสู่ความคิดของผู้อื่นถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ประกอบด้วยเหตุผล โมเมนต์ว่าคอยสิถือผู้เดียวได้ หลังเถื่อคอยก็ว่าเป็นตาสะแตกคือกันบาดนี่ คือไปโอ้มันบ่แม่นเว้ยฟังบางหมู่มันดีความเขาเจ้าคนบาดนี่ มาแต่หู้ตัวอลาดมันสิแม่น คือมาฮอดที่ระบาดนี่ พูดถึงเรื่องวิญญาณมาทางนี้เลย เออเมื่อเจ็บ ไข้ได้ป่วยหรือว่าเจ็บปวดกระทันหันนั่น ให้ย้อนคืนมันรู้ตัวผู้รู้ มันมีสองสองชั้น ถ้ารู้ ไม่คืนมารู้ตัวผู้รู้มันจะรู้แล้วหลง ถ้ารู้กลับคืนมาดูตัวผู้รู้อีกทีหนึ่งมันจะรู้ แล้วไม่หลง อันหนึ่งรู้แล้วหลง อันหนึ่ง รู้เพื่อจะรู้ยิ่งขึ้น แล้วก็จะ ก้าวล่วงความหลงโมหะโมหะโมหะ นี่ชีวิตเป็นอย่างนี้ มันมีภาครับ คืออายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจเหมือนวิทยุเปิดรับจากสถานี เมื่อรับทางตาทางหู เมื่อรู้ตานี่มันเห็นเอาหูนี่ไปไปดูเป็นหมื่นหูหูก็ไม่เห็น เพราะหูมันจะได้ยินเสียงอย่างเดียว เอาตาอีกหมื่นตาไปดูเสียงก็ไม่ได้ยิน ท่านจึงเรียกชื่อตาหูจมูกลิ้นอีกอันหนึ่งว่าอินทรีย์ จักขุนทาริยังโสตินทาริยัง เพิ่นสวดยอดมุกไล่ไปเบิ่งที่เจ้า อินทรีย์นั้นแปลว่าความเป็นใหญ่ หูก็เป็นใหญ่ของหูใหญ่ในทางฟังเพิ่นนี่ เอาดังไปดมหาเสียงก็บ่ให้ได้ยิน มีมือดังก็ดมบ่ฮู้ ไอ้ตัวจมูกมันก็ใหญ่ในการดมกลิ่น เอาลิ้นไปแจ้เบิ่งก็บ่จักเหม็นจักหอมเองล่ะนี่ เอาตาไปเลี้ยวหาก็บ่เห็นอันใดเหม็นเป็นแนวใดบ่า หอมเป็นตัวจังใดบ่เห็นหอมมันเสียงแนวใดเดี๋ยวนี้ก็บ่ได้ยิน จึงเรียกว่าอินทรีย์ ของไผของมันได้เขาก็ได้ แต่ทั้งหมดนั้นจะลงมาอยู่ที่ใจ หมอใจนี่ คือวิญญาณธาตุมโนวิญญาณธาตุเนี่ย มารวมอยู่ตรงนี้ เวลาติดกลิ่นดอกไม้หอมๆนั่นเห็นบ่นั่นแห้นดอกเผิง ที่อยู่ตรงนั้นน่ะมันหอมเมื่อยามลมพัดมาอ่อนๆ แห้นพวงมลาดอกเผิงสิไกแก้มหมู่ผู้สาวดอกสั่งหนาวสิไกจากกระดันง่าบุษบาบางบกห่างไกลคนก่ำห้อยสิหันหัวเอิ่นเจเว่คืองัวแม่เพิ่นว่าไปนั่น หอมก็หอมแต่ดัง บัดเวลาว่าไปแหม่หอมชื่นใจจังเลยเพิ่นว่า เป็นยังจะบอกชื่นดังจังเลยคือบ่ว่าจังสัน แม่หอมชื่นจมูกจังเลยคือบ่ว่าจังสัน มันมาลงที่ใจหมด เวลาเห็นใครสวยๆงามๆชอบอกชอบใจแม่ ชื่นใจจังเลยเห็นคนสวยๆเดินมาปะ คือบอกว่าชื่นตาจังเลยคือบอกว่าจังสัน ฟังเสียงเพราะเพราะแม่บทเพลงนี้ชื่นใจนะเมื่อได้ยินปะ โอ้โหเวลาท่านสวดกังวานกระหึ่มชื่นใจปะ คือบอกว่าชื่นหูจังเลย เพราะฉะนั้นเรามานั่งอยู่ตรงนี้มานั่งจัดการกับใจ อันต้นนี้แหละผ้ามูถูก จังบ่ให้ปาก จังบ่ให้เบ้าบ่ให้ติงไปติงมาให้อยู่ซื่อๆบนจะเห็นของจริงน่ะนั่งอยู่ซื่อๆ